ค่ะทุกคน วันนี้แม่เอจะพาปล่อยกบกันค่ะ ปล่อยกบน้อยกันนะคะนี่ไม่ได้นับนะคะว่ากี่ตัว แต่ยังเล็กมากอยู่ค่ะ เพิ่งออกหางนะคะ วันนี้เลยจะมาปล่อยกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วค่อยเอาน้ำใส่นะคะ ให้เขาลอยลงค่ะ เพราะนิสัยของกบ เขาจะไม่ชอบความรุนแรงค่ะ เขาจะค่อนข้างจะคิดตกใจง่ายค่ะ กบไม่ชอบอากาศเย็นนะคะ นิสัยของกบไม่ชอบอากาศเย็น ไม่ชอบอากาศที่ร้อนอยู่ในที่อบอุ่น ถ้าอากาศเย็นเนี่ยจะไม่ค่อยกินอาหารค่ะ นี่ค่ะ เราเอากบน้อยมาปล่อยกันนะคะ ทุกคนดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอนุบาลนะคะ จะให้เขาอยู่อนุบาลก่อน อนุบาลให้เขาตัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำรู้สึกจะเยอะไป น้ำออกค่ะ ตัวนี้รุ่นแรกนะคะที่อนุบาลไปแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะให้ลูกนี่ให้ค่อยๆไต่หัดอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าเขาลอยไม่ได้แล้วไม่มีที่เกาะ เดี๋ยวเขาก็จะไปเองค่ะเขากระโดดขึ้นไปนะคะ หัดกระโดดขึ้นไปแล้วกัน เห็นไหมคะ กบน้อยของแม่เอนะคะ นี่ค่ะ ถ้าลอยน้ำนานนะคะ ถ้าลอยน้ำนานเข้าไปไม่ได้ก็มีที่เกาะเขาก็จะตุยค่ะ เราก็ต้องหาอะไรให้เขาเกาะนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะเยอะไป ใส่ใบไม้ก่อนเขาอยู่กับใบตองนะคะ นี่ให้เขาอยู่กับใบตองก่อนกำลังหัดกระโดดค่ะ หัดกระโดดไปนะคะ กบน้อยของแม่เอ๋ลง วันนี้น่าจะหลายพันอยู่ค่ะ น่าจะพันสองพันได้มั้งแค่นี้นะคะ จะให้เขาอยู่นี้ก่อนค่ะ อนุบาลให้เขาตัวใหญ่นะคะ อนุบาลให้เขาตัวใหญ่เขาจะตักสองวันค่ะ วันนี้กับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะตัก